สภาพรถของเราก็อยู่สภาพ กันแล้ว นี่ว้าว สวยปะ ราชการที่อะไรเนี่ย สะพานภูมิพลหนึ่ง ภูมิพลหนึ่ง เหรอ กล้องมันสั่นๆเพราะผมใช้มือถ่าย เนี่ยรถมันก็สั่น มันก็เลยพาสั่นนะ อันนี้ผมตั้งใจถ่ายเลยเนี่ยโอ้ เห็นแม่น้ำดูวิวอะไรสวย นี่ ก็จะพาไปดูเมืองดูอะไรเที่ยวไปเที่ยวมา มีภูมิพลสองด้วยเดี๋ยวจะซูม นี่เห็นไหม อ่านเลย เดี๋ยวก่อน นี่ เจอกับแม่น้ำโอ้แม่น้ำสวยงามดี ผมปรับแบบ ศูนย์จุดห้า คูณนะ เพราะว่ามันจะได้เห็นแบบนี่ไง ผมไม่ได้เป็นผู้ใหญ่นะ ผมต้องถ่ายสูงๆเนี่ย โอ้ วิวสวยแบด ผมถ่ายสูงนะ เพราะผมชอบ ผมชอบขับจักรยานแบบสูงๆไงแบบความเร็วสูง สองพัน กิโลเมตร ห้าพัน กิโลเมตรอ่ะ โอ้ย ก็มีอะไรเต็มไปหมดเลย นี่ โอ้ สวยงาม